วิทย์ดีเด็ด สวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครราชมงคลพระนครมหาวิทยาลัยแห่งเทคโนโลยีนวัตกรรมและการบูรณาการครับมาพบกับผมกจรศักดิ์บำรุงสินมั่นจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะมานำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจนะเด็ดๆทั้งนั้นในแวดวงของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมนะบางทีมีเรื่องของวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหลายต่อหลายตอนนะครับทั้งหมดนี้อยู่ในรายการนี้วิทย์ดีเด็ดครับถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live อย่าลืมนะครับเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับสำหรับวิทย์ดีเด็ดวันนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังเรื่องราวจากทางคณะรัฐมนตรีของไทยเรานะมีมติเห็นชอบต่อร่างเป้าหมายการมีส่วนร่วมที่ประเทศกำหนดฉบับที่สองนะ เอ็น ดี ซี สามจุดศูนย์ เพื่อยกระดับไทยนะระดับยกระดับประเทศไทยเนี่ยนะเร่งขับเคลื่อนเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ Net Zero นะให้เร็วขึ้น สิบห้า ปีอ่าน่าสนใจนะเดี๋ยวมาติดตามกันตรงนี้ในช่วงวิทย์หน้าหนึ่งกันนะครับช่วงวิทย์ทั่วไทยครับเรื่องราวของสมาคมความพิการปากแหว่งเพดานโหว่นะครับยกระดับการดูแลผู้ป่วยที่จังหวัดสงขลานะเรื่องราวรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกันในช่วงวิทย์ทั่วไทยนะครับนะส่วนช่วงวิทย์สดาโลกครับคุณผู้ฟังครับนะคุณผู้ฟังเคยเกลียดหรือว่าไม่ชอบวันจันทร์ไหมครับนะพอเสาร์อาทิตย์นะครับก็เป็นวันพักผ่อนเนาะยกเว้นอาจจะเสาร์อาทิตย์อาจจะไปทำงานพิเศษอะไรก็แล้วแต่นะแต่ถ้ากรณีเสาร์อาทิตย์นะคุณผู้ฟังพักผ่อนเสร็จปุ๊บอ่ะวันจันทร์อีกแล้วหรอนะน่าเบื่อจังเลยนะต้องไปเผชิญอะไรก็ไม่รู้นะครับในวันจันทร์นะคุณผู้ฟังบางทีอาจจะนะบางท่านอาจจะเกลียดวันจันทร์ไปเลยก็ได้นะครับแต่ว่านะวันเนี้ยในช่วงวิสราโลกนะผมชวนแล้วกันผมชวนให้คุณผู้ฟังที่เกลียดวันจันทร์เนี่ยเลิกเกลียดได้แล้วครับคุณผู้ฟังนะเลิกเกลียดวันจันทร์เถอะนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะส่งผลร้ายต่อร่างกายได้เออทำไมนะถึงต้องเลิกเกลียดวันจันทร์นะเพราะถ้าไม่เลิกเนี่ยมันอาจจะส่งผลร้ายต่อร่างกายได้เอ๊ะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกันตรงนี้ในช่วงวิทยาโลกกันแต่ช่วงนี้ไปเลยกับวิทย์หน้าหนึ่งครับ ช่วงวิทย์หน้าหนึ่ง วิทย์หน้าหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสินแม่นครับในช่วงนี้ครับนะเรื่องราวของคณะรัฐมนตรีไทยเราเนี่ยนะมีมติเห็นชอบต่อร่างเป้าหมายการมีส่วนร่วมที่ประเทศกำหนดฉบับที่สองหรือ เอ็น ดี ซี สามจุดศูนย์ ครับเพื่อยกระดับประเทศไทยเร่งขับเคลื่อนเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือ Net Zero นะให้เร็วขึ้นสิบห้าปีนะน่าสนใจนะเป็น นะครับสิ่งเป็นโจทย์เลยล่ะนะที่น่าสนใจอย่างยิ่งเลยนะครับนะมาติดตามตรงนี้กันเลยนะนายสุชาติชมกลิ่นครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะบอกว่าคณะรัฐมนตรีครับได้มีมติเห็นชอบต่อร่างเป้าหมายการมีส่วนร่วมที่ประเทศกำหนดฉบับที่สองหรือ เอ็น ดี ซี สามจุดศูนย์ ครับซึ่งเป็นก้าวสำคัญในการเร่งเป้าหมายการปล่อยก๊าซ เรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือ Net Zero ให้เร็วขึ้น สิบห้า ปีเพื่อให้สอดคล้องกับ เส้นทางสู่การจำกัดภาวะโลกร้อนไว้ที่ หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสตามนโยบายของรัฐบาล ข้อ สิบสาม นะการผลักดันสังคมคาร์บอนต่ำที่นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีแถลงต่อรัฐสภาโดยมุ่งลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกภาคส่วนของเศรษฐกิจนะครับณปีคริสต์ศักราช สองพันสามสิบห้า นะครับแล้วก็เร่งเพิ่มเป้าหมายการดูดกลับก๊าซเรือนกระจกในภาคป่าไม้และการใช้ประโยชน์ที่ดินนะครับซึ่งจะทำให้ประเทศไทยนะมีระดับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เมตริกตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าหรือลดลงร้อยละสี่สิบเจ็ดจากระดับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในปีคริสต์ศักราช สองพันสิบเก้า นะครับรวมถึงได้จัดทำแผนการลงทุนเพื่อดึงเม็ดเงินจากต่างประเทศ สองแสนสามหมื่น ล้านบาทนะครับในการสนับสนุนไทยลดก๊าซเรือนกระจก สามสิบสองจุดแปด เมตริกตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าตามเงื่อนไขของความตกลงปารีสนะครับซึ่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมย้ำนะครับว่าการยกระดับเป้าหมาย เอ็น ดี ซี สามจุดศูนย์ เป็นการเร่งรัดการดำเนินงานให้บรรลุตามนโยบายที่รัฐบาลได้แถลงไว้ต่อรัฐสภาโดยเร็วแล้วยังจะเป็นโอกาสทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่นะครับที่ช่วยให้ไทยมีแต้มต่อในเวทีโลกเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทางการค้าระหว่างประเทศมีศักยภาพดึงดูดการลงทุนสีเขียวและสร้างงานใหม่ๆในภาคเศรษฐกิจที่กำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่การพัฒนาแบบปล่อยคาร์บอนต่ำโดยกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมครับได้จัดส่ง เอ็น ดี ซี สามจุดศูนย์ นะเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับต่ออนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะหรือว่า ยู เอ็น เอฟ ซี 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 นะ Triple C นะครับและจะนำเสนอต่อที่ประชุมรัฐ ที่ประชุมรัฐภาคีต่ออนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครั้งที่ สามสิบ หรือ คอป สามสิบ นะครับเรียกง่ายๆแล้วกันนะ คอป สามสิบ นะครับณเมืองเบเลงสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิลเพื่อประกาศความมุ่งมั่นของไทยในเวทีโลกอย่างเป็นทางการนะครับรวมถึงเร่งการจัดทำแผนปฏิบัติการร่วมกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการแปลงเป้าหมายสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมพร้อมกับการเชื่อมโยงระบบติดตามผลแบบดิจิทัลนะให้การดำเนินงานมีความโปร่งใสรวดเร็วและมีประสิทธิภาพต่อไปนะครับอ่ะเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะโดยเฉพาะเรื่องของการลดภาวะโลกร้อนนะการ เอ่อการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับหรือแม้กระทั่งนะตั้งเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ก็เรียกว่า Net Zero เนี่ยให้เร็วขึ้นเนี่ยถือว่านะเป็นสิ่งที่ดีมากๆไม่แน่นะครับอาจจะเป็นการแก้ไข นะการทำแบบนี้อาจจะเป็นถ้าทำแบบจริงๆจังๆนะคุณผู้ฟังอาจจะเป็นการแก้ไขนะเกือบๆจะต้นตอหรืออาจจะแก้ต้นตอเลยก็ไม่แน่นะคุณผู้ฟังนะอาจจะถ้าต้นตอจริงก็อาจจะมีนะครับการแก้อย่างอื่นด้วยอะไรประมาณนี้แหละนะแต่อย่างน้อยก็เป็นถือว่าเป็นการนะครับลด ภาวะโลกร้อนนะที่พวกเราเผชิญกันมาจะยี่สิบปีแล้วนะเกือบๆก็เรียกว่าช่วงเวลานั้นแหละเกือบๆยี่สิบปีแล้วแหละนะคุณผู้ฟังนะที่นะครับสามารถที่จะนะช่วยลดภาวะโลกร้อนนะครับหรือว่าสามารถนะ อย่างที่เขาได้ตั้งเป้าหมายว่าอาจจะจำกัดภาวะโลกร้อนไว้ที่ หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสนะครับตามนโยบายรัฐบาลชุดปัจจุบันนี้แหละนะครับนะก็นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยนะเราก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับแล้วก็ มีนะครับอ่า action plan นะเป็นอย่างไรก็อาจจะต้องนะพวกเราคุณผู้ฟังก็ต้องมาช่วยกันนะครับเพื่อที่จะนำไปสู่เป้าหมายนะครับเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือว่า Net Zero ให้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะก็คือตั้งเป้าหมายนะเป้าหมายไว้น่าสนใจก็คืออีกสิบปีข้างหน้าปีนี้ปีคริสต์ศักราชสองพันยี่สิบห้าเนาะนะก็คือเขาตั้งเป้าหมายไว้ที่ปีคริสต์ศักราชสองพันสามสิบห้าก็คืออีกสิบปีนะจะทำให้เกิดนะการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ให้จงได้เลยทีเดียวนะครับนะเรามาช่วยกันนะครับนะเพื่อที่นะจะได้ลดภาวะโลกร้อนนะครับลด ไปเยอะๆเลยก็จะยิ่งดีมากๆนะแล้วก็อาจจะต้องมีนะวิธีการอย่างอื่นนะครับเพื่อที่จะนำไปสู่เป้าหมายได้เร็วขึ้นไม่น่าอาจจะเร็วขึ้นอาจจะเร็วกว่าปีคริสต์ศักราช สองพันสามสิบห้า ที่เขาตั้งเป้าหมายไว้ก็อาจเป็นได้นะครับถ้าสามารถทำได้จริงนะเพราะเราก็ต้องช่วยๆกันนะครับอ่ะช่วยกันนะสิ่งแวดล้อมของเราบ้านเมืองของเราเนี่ยแหละนะครับนะถ้าไม่ทำแล้วก็ นะใครละหรือว่าต่างประเทศไหนจะมาทำล่ะนะครับก็ต้องอยู่ที่พวกเราช่วยกันนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งครับจากทางคณะรัฐมนตรีไทยเรานะมีมติเห็นชอบต่อร่างเป้าหมายการมีส่วนร่วมที่ประเทศกำหนดฉบับที่สองหรือ เอ็น ดี ซี สามจุดศูนย์ นะครับเพื่อยกระดับ ประเทศไทยนะเร่งขับเคลื่อนเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือว่า Net Zero ให้เร็วขึ้น สิบห้า ปีนะหรือว่า นะตั้งเป้าหมายไว้ภายในปีคริสต์ศักราช สองพันสามสิบห้า นี่เองครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังช่วงหน้าวิทย์ทั่วไทยครับนะเป็นเรื่องราวของสมาคมความพิการปากแหว่งเพดานโหว่ครับยกระดับการดูแลผู้ป่วยที่จังหวัดสงขลานะติดตามรายละเอียดตรงนี้ในช่วงวิทย์ทั่วไทยครับ ช่วง วิทย์ทั่วไทย วิทย์ทั่วไทยครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นครับสำหรับคุณผู้ฟังที่มีข้อติชมรายการมีคำแนะนำหรืออยากให้นำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับมีหลากหลายช่องทางในการติดต่อสื่อสารมายัง YouTube RMUTP Live แห่งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Fanpage พิมพ์คำว่า RMUTP Live แล้วก็ Inbox ทักแชทกับทางทีมงานเจ้าหน้าที่ได้เลยหรือว่าอีกหนึ่งช่องทางครับคุณผู้ฟังฟังคลิปเสียงอยู่ตอนนี้ใต้คลิปเสียงจะมีช่องคอมเมนต์ นะคุณผู้ฟังพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะหรือ <laughs> อย่างไรก็ตามก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับจะติชมแนะนำอยากให้ให้นำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ สะดวกช่องทางไหนก็เลือกสักช่องทางหนึ่งที่สำคัญคุณผู้ฟังฟังรายการวิทย์ดีเด็ดแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยเพื่อเพิ่มยอดวิวให้กับทางรายการแล้วก็ทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ครับนะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยครับจากสมาคมความพิการปากแหว่งเพดานโหว่ใบหน้าและศีรษะแห่งประเทศไทยครับเดินหน้าขับเคลื่อนการดูแลผู้ป่วยแบบองค์รวมด้วยเทคโนโลยีทันสมัยและการทำงานร่วมกันของทีมสหสาขาวิชาชีพนะครับตรงนี้ครับสมาคมความพิการปากแหว่งเพดานโหว่ใบหน้าและศีรษะแห่งประเทศไทยจัดประชุมวิชาการประจำปีครั้งที่สิบแปดที่โรงแรมลากูน่าแกรนด์แอนด์สปาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับโดยมีโรงพยาบาลหาดใหญ่และโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ครับร่วมเป็นเจ้าภาพหลักถือเป็นเวทีสำคัญในการแลกเปลี่ยนความรู้ทางวิชาการของบุคลากรทางการแพทย์ทั่วประเทศนะเพื่อยกระดับมาตรฐานการดูแลผู้ป่วยที่มีภาวะปากแหว่งเพดานโหว่ และความผิดปกติของศีรษะและใบหน้าให้มีคุณภาพและครอบคลุมตลอดช่วงชีวิตครับ ซึ่งตรงนี้รองศาสตราจารย์นายแพทย์เฉลิมพงษ์ฉัตรดอกไม้ไพรครับนายกสมาคมความพิการปากแหว่งเพดานโหว่ใบหน้าและศีรษะแห่งประเทศไทยบอกว่าภาวะปากแหว่งเพดานโหว่เป็นความผิดปกติแต่กำเนิดที่ส่งผลต่อหลายมิติทั้งร่างกายจิตใจและสังคมของผู้ป่วยการดูแลรักษาจึงต้องอาศัยการทำงานร่วมกันของทีมสหสาขาวิชาชีพนะครับอย่างเช่นศัลยแพทย์ตกแต่งทันตแพทย์กุมารแพทย์นะโสตศอนาสิกแพทย์นักแก้ไขการพูดนักจิตวิทยาและนักนักสังคมสงเคราะห์นะครับเพื่อวางแผนดูแลตั้งแต่แรกเกิดนะตั้งแต่แรกเกิดกันเลยทีเดียวนะครับจนถึงอายุประมาณหนึ่งนะซึ่งตรงนี้นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์กฤษขวัญเงินครับรักษาการแทนผู้อำนวยการศูนย์แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และนายกสมาคมความพิการปากแหว่งเพดานโหว่ใบหน้าและศีรษะแห่งประเทศไทยบอกว่าการประชุมในปีนี้ครับเน้นแนวคิด สาม ที ครับได้แก่ทีตัวแรกเลยก็คือเทคโนโลยีการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการแพทย์สมัยใหม่นะอย่างเช่นการพิมพ์สามมิติเวชสารสนเทศและเทคนิคการผ่าตัดที่แม่นยำมาประยุกต์ใช้ในการดูแลรักษาทีที่สองก็คือนี่สำคัญเลยทีมเวิร์คครับการเสริมสร้างความร่วมมือของทีมสหสาขาในการดูแลผู้ป่วยอย่างเป็นระบบและทีที่สามสำคัญไม่แพ้กันก็คือ Total Care ครับการดูแลผู้ป่วยแบบองค์รวมตั้งแต่แรกเกิดจนถึงวัยผู้ใหญ่นอกจากนี้ครับการประชุมยังเป็นเวทีสำคัญในการนำเสนอผลงานวิจัยแลกเปลี่ยนประสบการณ์เชิงวิชาการนะครับแล้วก็สร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างหน่วยงานด้านการแพทย์ในภูมิภาคต่างๆของประเทศเพื่อพัฒนาแนวทางการดูแลผู้ป่วยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นทั้งนี้ภายในงานครับประกอบด้วยการบรรยายพิเศษจากผู้เชี่ยวชาญหลายสาขานะการนำเสนอผลงานวิจัยและเวิร์กช็อปเชิงปฏิบัติการเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและทักษะในการดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้อย่างครบวงจรนะครับถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของการขับเคลื่อนงานดูแลผู้ป่วยภาวะปากแหว่งเพดานโหว่ในไทยนะครับให้ก้าวทันเทคโนโลยีและเป็นแบบอย่างของการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมที่ยั่งยืนต่อไปนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยช่วงนี้นะครับช่วงหน้าวิทย์สถานโลกครับนะสำหรับคุณผู้ฟังนะที่ นะอาจจะนะเกลียดวันจันทร์หรือว่านะพอมาถึงวันจันทร์เอาอีกแล้วเหรอ <laughs> นะครับวันจันทร์อีกแล้วเหรอนะผ่านผ่านวันเสาร์อาทิตย์ไปอย่างรวดเร็วเลยนะเพิ่งจะวันพฤหัสวันศุกร์เองนะเสาร์อาทิตย์ผ่านไปไวมากนะความสุขอาจจะนะผ่านไปไวจริงๆนะครับพอตื่นขึ้นมาวันจันทร์อีกแล้วนะจนเกิดอาการเกลียดวันจันทร์กันเลยทีเดียวนะครับซึ่ง วันนี้นะช่วงวิสดารโลกผมเนี่ยแหละจะมาชวนให้คุณผู้ฟังนะที่เกลียดวันจันทร์เนี่ยเลิกเกลียดซะนะเลิกเกลียดวันจันทร์นะเพราะว่าถ้าเกลียดวันจันทร์เนี่ยนะอาจส่งผลร้ายต่อร่างกายได้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาตามกันต่อกับวิสถานโลกครับ ช่วงวิสถานโลก วิสถานโลกครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้นะครับคุณผู้ฟังครับคุณผู้ฟังนะนึกถึงวันจันทร์ที่ไรเคยไหมล่ะครับว่าถ้าคุณผู้ฟังนึกถึงวันจันทร์ที่ไรเนี่ยมันช่างละเหี่ยใจจริงๆนะซึมเศร้าเหงาหงอยนะไม่ค่อยจะมีเรี่ยวมีแรงอยากไปทำงานนะครับผู้สา <laughs> นะผู้สาให้เกลียดวันจันทร์กันเลยทีเดียวนะไม่ไม่ใช่ขนาดนั้นนะนะแต่ถ้าคุณผู้ฟังอาจจะเคยประสบปัญหานึกถึงวันจันทร์ที่ไรมันช่างละเหี่ยใจซึมเศร้าเหงาหงอยไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงอยากไปทำงานนะคุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าอาการเนี้ยเรียกว่าภาวะ Monday Blues หรือว่าโรคเกลียดวันจันทร์นี่เองนะมีจริงนะโรคเกลียดวันจันทร์ซึ่งอาจส่งผลร้ายแรงต่อร่างกายได้โดยมีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับความเครียดรวมถึงโรคหัวใจและหลอดเลือดเลยทีเดียวนะสังคมทำงานจำนวนไม่น้อยในปัจจุบันครับมองว่าวันจันทร์เนี่ยนะเป็นวันที่คนชอบน้อยที่สุดในสัปดาห์นะเนื่องจากเพิ่งกลับมาจากการพักผ่อนช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะวีคเอนเนี่ยนะโดยต้องเตรียมเผชิญกับความรับผิดชอบด้านการงานเริ่มต้นทำงานวันแรกของสัปดาห์และอีกหลายวันกว่าจะได้หยุดอีกครั้งนะครับผลการศึกษาล่าสุดนะครับโดยนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮ่องกงนะครับซึ่งได้ตีพิมพ์ในวารสาร Journal of Affective Disorder นะครับนะ Journal of Affective Disorders นะครับไม่เพียงแต่ระบุถึงความเชื่อมโยงระหว่างความวิตกกังวลในวันแรกของสัปดาห์ทำงานนะกับระดับฮอร์โมนความเครียดที่สูงเท่านั้นนะครับ แต่ความเชื่อมโยงนี้นะยังคงอยู่แม้เกษียณอายุไปแล้วด้วยนะครับโดยแม้ว่าความสัมพันธ์จะไม่เท่ากับสาเหตุแต่ความการเพิ่มขึ้น ของสัญญาณความเครียดอย่างคอร์ติซอลในวันจันทร์นะครับมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับความเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยเลยนะ โดยเกี่ยวกับโรคหัวใจและหลอดเลือดเพิ่มขึ้นถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับวันอื่นๆของสัปดาห์ทีมวิจัยได้ตรวจผู้ใหญ่นะครับ อายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะจำนวน สามพันห้าร้อยสิบเอ็ด คนซึ่งเข้าร่วมในโครงการ English Longitudinal Study of Aging นะครับหรือว่า อี แอล เอส เอ หรือ เอลซ่า นี่เองนะครับถ้าอ่านแบบ อักษรย่อติดกันนะครับโดยผู้เข้าร่วมรายงานระดับความวิตกกังวลของตนในวันต่างๆของสัปดาห์นะพร้อมทั้งเก็บตัวอย่างเส้นผมแล้วก็วิเคราะห์ระดับฮอร์โมนความเครียดคอร์ติซอลนะครับการศึกษาวิจัยนะพบว่าผู้ที่รายงานว่ารู้สึกวิตกกังวลเป็นพิเศษในวันจันทร์มีระดับคอร์ติซอลสูงกว่าผู้ที่รู้สึกวิตกกังวลในวันอื่นๆประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับความสัมพันธ์ของความวิตกกังวลในวันจันทร์ส่งผลต่อแกนไฮโปทาลามัสต่อมใต้สมองต่อมหมวกไตนะซึ่งเป็นระบบจัดการความเครียดหลักของร่างกายเมื่อเกิดความเครียดเรื้อรังนะจะไปกระตุ้นแกนนะครับไฮโปทาลามัสต่อมใต้สมองต่อมหมวกต่อมหมวกไตหรือว่า เอช พี เอ มากเกินที่จะรับไหวจนนำไปสู่ปัญหาระบบภูมิคุ้มกันโรคเมตาบอลิซึมนะครับหรือว่า ภาวะดื้ออินซูลินเนี่ยแหละนะความผิดปกติที่เป็นปัจจัยเสี่ยงของโรคมะเร็งเบาหวานหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองและอื่นๆได้แม้อาจดูเหมือนเป็นความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับงานที่ชัดเจนแต่ที่แปลกเลยนะก็คือการศึกษาพบว่าแม้แต่ผู้เกษียณอายุไปแล้วก็ยังรู้สึกเครียดในวันจันทร์นะครับนะไม่ไม่จริงๆกลุ่มนี้ไม่น่าจะเครียดเนาะนะเพราะว่าเกษียณไปแล้วไม่ต้องทำงานแล้วแต่ว่าก็ยังรู้สึกเครียดในวันจันทร์นะแล้วส่งผลเสียต่อสุขภาพด้วยเช่นกันครับซึ่งตรงนี้นะครับธารณินะชันโดล่านะครับซึ่งเป็นนักสังคมวิทยาจากมหาวิทยาลัยฮ่องกงนะถ้าชื่อผิดขออภัยนะครับบอกว่านะครับนะวันจันทร์ทำหน้าที่เป็นตัวขยายความเครียดทางวัฒนธรรมสำหรับผู้สูงอายุบางคนการเปลี่ยนผ่านในแต่ละสัปดาห์จะกระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาทางชีวภาพที่คงอยู่นานหลายเดือนนี่ไม่ใช่เรื่องงานแต่เป็นเรื่องที่ว่าวันจันทร์ฝังรากลึกในสรีรวิทยาความเครียดของเรามากเพียงใดแม้กระทั่งนะหลังจากจบงานไปแล้วก็ตามนะครับซึ่ง ตรงนี้เนี่ยอาการของคนเกลียดวันจันทร์นะมีวิธีแก้นะคุณผู้ฟังนะไม่ใช่มีไม่มีวิธีแก้มีวิธีแก้นะคุณผู้ฟังนะมารู้จักหกแนวทางแก้อาการเกลียดวันจันทร์นะเขาทำกันอย่างไรลองจดเลคเชอร์กันดูนะ อย่างแรกเลยแนวทางแรกครับก็คือวันเสาร์อาทิตย์หรือช่วงหยุดยาวควรเข้านอนและตื่นนอนในเวลาใกล้เคียงวันทำงานที่สุดนะไม่ใช่ว่าตื่นสายเกินปกติไปมากนะทำให้ต้องมาปรับตัวใหม่ทุกเช้าวันจันทร์ตื่นแล้วก็ง่ายต่อการหงุดหงิดนะครับอ่ะก็ลองปรับเปลี่ยนดูนะแนวทางต่อมาเลยก็คือไม่ควรโหมทำงานวันหยุดถ้าไม่จำเป็นครับเพราะว่าร่างกายและจิตใจต้องการพักต้องการผ่อนคลายบ้างนะเพื่อเติมพลังให้เช้าวันจันทร์ครับ นะแนวทางต่อมาก็คือในทางตรงกันข้ามถ้าวันหยุดถ้ามีการสังสรรค์งานรื่นเริงออกเดินทางไกลหรือไปท่องเที่ยวผจญภัยเล่นกีฬาแล้วก็อื่นๆแม้เป็นสิ่งที่ดีนะแต่ควรแบ่งเวลาพักผ่อนบ้างและไม่รบกวนเวลานอนไม่ใช่ว่าหักโหมกับกิจกรรมนะวันหยุดโดยไม่พักผ่อนเพียงพอนะครับซึ่งจะทำให้อ่อนล้ามากในเช้าวันจันทร์นะครับ ต่อมาเลยเรื่องของอาหารครับนะอาหารก็สำคัญอาหารมื้อค่ำวันอาทิตย์เนี่ยไม่ควรกินอิ่มมากเกินไปเพราะจะส่งผลให้นอนหลับไม่สนิทพักผ่อนไม่พอควรเน้นผักปรุงรสกลางๆพอดีของว่างก็ควรจะเป็นผลไม้นะครับแล้วก็ไม่ดื่มเหล้านะเบียร์ไวน์นะไม่ควรดื่มอะไรนะหรือว่าแอลกอฮอล์ใดๆนะครับเพื่อความสดใสของเช้าวันจันทร์นะครับ แล้วก็แนวทางต่อมานะเรารู้กันดีเลยนะว่าเช้าวันจันทร์จะรถติดเป็นพิเศษฉะนั้นควรตื่นและออกจากบ้านให้ไวกว่าวันอื่นๆเลยนะเพื่อหลีกเลี่ยงความเครียดจากการลุ้นไปสายประเดิมต้นสัปดาห์ด้วยความไม่สบายใจซึ่งไม่ดีนะครับไม่ดีต่ออารมณ์ไปทั้งวันหรืออาจทั้งสัปดาห์ก็อาจเป็นได้นะครับ นะแล้วก็อีกแนวทางหนึ่งเลยสำคัญเลยก็คือถ้าไม่จำเป็นไม่ควรมีการโต้เถียงเครียดเครียดนะครับหรือประชุมหนักๆนานๆในครึ่งเช้าวันจันทร์เพราะว่านะครับทุกคนต่างก็กำลังปรับตัวกลับมาจากช่วงวันหยุดและภาระงานประจำต่างๆก็มักจะไหลเวียนกลับเข้ามาในเช้าวันจันทร์มากเป็นพิเศษด้วยเนี่ยก็เรียกว่าเป็นการลดความเครียดเลยล่ะนะครับเพราะถ้าจู่ๆวันจันทร์อ่ะเช้าขึ้นมานะอ่ะถกเถียงอีกแล้วนะโดนต่อว่าอย่างแล้วเนี่ยก็คงจะไม่สบายใจอย่างแน่นอนก็นะลองปรับใช้กันดูนะครับซึ่งความสำคัญไม่ได้อยู่ตรงที่นะคุณผู้ฟังเองได้ทำตามวิธีทั้งหมดหรือเปล่านะครับแต่อันดับแรกๆเลยก็คือการที่นะคุณผู้ฟังเองเริ่มสำรวจปัจจัยต่างๆที่อาจจะเป็นปัญหาในการทำงานครับลองสำรวจดูนะว่าปัญหา นะครับว่าต้นเหตุจริงๆแล้วเนี่ยเกิดมาจากอะไรแล้วแก้ปัญหาด้วยความคิดเชิงบวกอยู่เสมอนะครับซึ่งตรงนี้นะเชื่อว่าการที่ทุกคนได้รับรู้รับมือและเข้าใจกับปัญหาที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นจะช่วยให้ห่างไกลจากอาการเกลียดวันจันทร์ได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวคุณผู้ฟังเองให้เป็นคนใหม่ที่รักในการพัฒนาตัวเองรวมถึงการทำงานนะได้อย่างมีประเอ่อได้อย่างเปี่ยมประสิทธิภาพเลยทีเดียวนะครับซึ่งถ้าทำเช่นนี้แล้วแก้ปัญหาอาการเกลียดวันจันทร์ได้เป็นผลสำเร็จนะคุณผู้ฟังก็จะรักวันจันทร์มากยิ่งขึ้นนะครับจริงไหมล่ะครับลองนะไปปรับใช้หกแนวทางนะครับที่จะช่วยนะครับ แก้ไขอาการเกลียดวันจันทร์นะครับนะใครที่ไม่ชอบเลยวันจันทร์นะครับลองหกแนวทางนี้ลองไปนะแก้ลองไปปรับใช้ดูนะครับแต่สิ่งสำคัญเลยก็ลองสำรวจตัวเองว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีปัญหาอะไรกันแน่หรือว่าเกิดปัญหาอะไรหรือว่านะครับ มีเกิดเหตุอะไรบ้างนะครับอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าตัวเราเองหรือกระทั่งคนใกล้ชิดนะครับ ลองไปสำรวจดูนะครับแล้วก็อาจจะเป็นการแก้ไขอาการเกลียดวันจันทร์ของตัวคุณผู้ฟังบางท่านเองก็ได้ไม่แน่เช่นเดียวกันนะครับนะแล้วก็จะรักวันจันทร์จริงๆนะครับไม่ใช่แค่รักวันจันทร์อย่างเดียวอาจจะรักกันทุกๆวันไปเลยนะครับจนถึงเสาร์อาทิตย์ก็เรียกว่ารักกันทุกวันเลยล่ะนะครับนะไม่ว่าจะเป็นวันไหนก็ตามนะอ่ะก็ลองไปใช้ดูนะครับนะลองไปปรับใช้กันดูได้นะครับนี่คือเรื่องราวของวิสดารโลกฝากไว้ท้ายรายการในช่วงนี้นะครับนะสำหรับคุณผู้ฟังที่อยากจะติดตามรายการต่างๆของทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้นะครับก็เข้ามาได้เลยที่ YouTube ของ RMUTP Live แห่งนี้แหละเข้ามาแล้วมีหลากหลายรายการให้เลือกติดตามรับชมรับฟังได้คุณผู้ฟังชอบรายการไหนตอนไหนก็นะคลิกไปที่คลิปวิดีโอนั้นๆแล้วก็ติดตามรับชมรับฟังได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ติดตามได้กับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ครับและถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะอย่าลืมนะครับเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับรวมถึงนะคุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครแห่งนี้นะได้ผ่านทางทั้ง Facebook Fanpage พิมพ์คำว่า RMUTP เอฟ บี ครับนะและหรือทางออนไลน์ที่เว็บไซต์ อาร์ เอ็ม ยู ที พี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับมีการอัปเดตนะเรื่องราวนะผลงานนะหรือว่ากิจกรรมนะครับจากทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะอยู่ตลอดตลอดเลยนะครับลองติดตามกันได้ในสองช่องทางนี้นะครับนะและฝากนะครับไปนะฝากไปถึงนักศึกษาที่เรียนอยู่ราชมงคลพระนครแห่งนี้นะครับนะฝากไว้เช่นเคยครับว่าเรียนที่ไหนก็เรียนได้นะแต่เรียนที่ราชมงคลพระนครต้องมีงานทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนักศึกษาด้วยนะครับนะที่เรียนอยู่ราชมงคลพระนครแห่งนี้หมดเวลานะครับกับรายการวิทย์ดีเด็ดเจอกันใหม่ในตอนหน้ากับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้สำหรับวันนี้ผมกจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ วิทย์ดีเด็ด